ไป อ๋อตัวนี้วันนี้มีโปรด้วยนะ วันนี้ก็มาให้อีกรอบหนึ่ง
เมย์วันนี้บางคนกดได้สิบถุงแค่สามสิบบาท
รอบที่แล้วตะกร้าเราก็แตกไปนะคะ
แตก
ฉะนั้นวันนี้ใครอยากจะเก็บเพิ่มเฮ้ยใช้ดีจริงวันก่อนได้ลองแล้ว แล้วก็ชอบมากนะคะ ตัวหัวเชื้อวิต ซี ดี ซี อีตัว
ซี แอนอี
ตัวนี้นะ
แล้วก็
ไม่ต้องใช้เยอะนะเธอ เฮ้ยผู้ใหญ่บ้านมาหรือยังน้องโซ
ผู้ใหญ่บ้านมาหรือยังนะ
เขาบอกว่าใช้ดีมากค่ะตัวนี้รีวิวเยอะมาก
อื มคนท้องใช้ได้นะคะตัวนี้นะ
คนท้องใช้ได้ คนท้องใช้ได้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีรอยแตกลาย
ดน อันนี้จน อะไร
อืม
อะไร
สามารถกดได้เลยค่ะ
คนท้องใช้ได้ แต่ว่าเบบี้ใช้ได้ไหม
ได้
อ่
อ่
ไม่ได้
า
าใช
เก่งมาก
อ่ะ
่
อ่ะมามาดูเอาให้แม่ใช้นิดเดียวนะเธอ เขามันจะแตกตัวเป็นน้ำนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้ออะไรนะคะเนื้อเจลลี่
เจลลี่ เป็นเนื้อเจลลี่ผสมทองคำนะคะ
ไม่ นี่นี่แม่ทำให้ น้องโซนั่ง
โอ้โห วันนี้น่ารักมากเลยทุกคน
ดู
ช่วยกันขายทุกคนเลย
เออเออ
นี
เปิดให้ดู
่ ตัว secret มาแล้ว
เปิดให้โรซี่ได้
นี่ดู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 อ่ะพอ โอ้โหวันนี้แม่ใช้ได้สามคนน่ะ
โอ้ ก็คือให้เยอะจริง
พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาดูพี่คนนี้ มันเป็นของเขาไง
อืม
เออ นี่เธอเธอ มันจะเป็นเนื้อเจลลี่แบบนี้ ทุกคนไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้นะ
ตรง ตรงตัวที่
อย่าให้แต่ไม่ต้องเปิด คืออันเนี้ยมันจะแตกตัวเป็นน้ำเขาจะเป็นเนื้อเจลลี่ ใครใช้ไปแล้วนะคะ ตัวนี้ผสมทองคำด้วย
ผสมทองคำ
อ่า แล้วก็เนี่ยก็คือซึม ซึมได้เลย หรือใครจะไปผสมกับตัวโลชั่นอะไรของตัวเองก็ได้หมดเลยนะ อ่า น้องบีขอช่วยพี่เมย์หน่อย น้องบีไม่เยอะเกินไป
จริงๆใช้แค่เม็ดถั่วเขียวนะคะ
โอ้
เม็ดถั่วเขียวนิดเดียวเองแล้วก็ทาหลังอาบน้ำ ถ้าใครอยากเห็นผลเร็วนะคะ ให้ทาหลังอาบน้ำได้เลยค่ะ
อันนี้อะไร
ตอนนี้ทุกคนสิบ
เซรั่มบะเฟิร์น
ลองกดสิบถุงว่าได้เท่าไหร่ บางคนกดสิบถุงได้แค่สามสิบบาทนะคะ
มันน่าจะไว้ผู้ใหญ่
ตกถุงละสามสิบกว่าบาทนะคะบางคนได้แค่สี่สิบกว่าบาทนะคะ
อืม
จากปกติเราทำแคมเปญอยู่ที่
อันนี้จะเป็นดำ
เจ็ดสิบเก้าบาท แล้ววันนี้ได้ส่งฟรีทุกคนนะคะดังนั้นเนี่ยกดสิบ
ผู้ใหญ่อยู่ไหน
ผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่หมดเลย
ถุงคุ้มกว่า
ใช
ผู้ให่ญ่น้องโมเน่ถามหาแล้ว
ผู้ใหญ่อยู่ไหน
ผู้ใหญ่อยู่ไหน
เออ
ผู้ใหญ่น้องโมเน่ถามหาแล้วผู้ใหญ่บ้านไปขึ้นศาลค่ะ
ผู้ใหญ่อยู่ไหนอ่ะ แล้วเขาจะมามีทันเราไหมเนี่ย
เขามาทัน
ผู้ใหญ่อยู่นี่
ผู้ใหญ่อยู่นี่
ผู้ใหญ่กำลังดูเราอยู่
ผู้ใหญ่ดูอยู่ผู้ใหญ่ถ้า
แต่ผู้ใหญ่บ้าน
ฮะ
ดูอยู่ส่งปลาวานให้หน่อยนะ
ทำไม
ร้านใจผู้ใหญ่ถึงเร็วผู้ใหญ่บ้านถึง
อ่ะฮอตเก้าเก้าเก้าผู้ใหญ่บ้านเข้า
ขึ้น
อ่ะโอ
อ่
อ่ะ
เคฮอตเก้าเก้าเก้าเธอ
า ฮอตเก้าเก้าเก้าพี่บี
ฮอตเก้าเก้าเก้าผู้ใหญ่บ้านเข้านะคะ
ขอร้อง
ดังนั้นทุกคนค่ะลองจิ้มที่สิบห่อนะคะ เพราะว่าวันนี้สิบห่อบางคนได้แค่สามสิบบาท บางคนได้แค่สี่สิบบาทนะคะ
อืม
วันนี้โปรเป็นโปรที่คุ้มมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากลองและอยากเปิดใจลองใช้นะคะดำแดดดำด้านดำกรรมพันธุ์นะคะ มีรอยแตกลายหรือจุดด่างดำนะคะจากปกติห้า
ผู้ใหญ่อยู่ไหน
ผู้ใหญ่กำลังมาลูก
ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ วันนี้เหลือแค่เจ็ดสิบเก้า
อันนี้ผู้ใหญ่
ใช่เดี๋ยวมีผู้ใหญ่บ้านตัวจริงมา
บาท และส่งฟรีทุกบ้านนะคะ วันนี้ส่งฟรีทุกบ้าน
อ่า ทุกคนฟังนะกดนะ เพราะตัวเนี้ยตะกร้าแตกไปแล้ว แล้ววันก่อน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านกำลังมา เขาไปขึ้นศาล
ผู้ใหญ่
เธอส่งคลิปให้
ผู้ใหญ่
ใช่
ผู้ใหญ่เลย
ใช่
ด่วน
อันนี้เป็นเบบี้ โอเคนะ อันนี้เป็นเบบี้
อันนี้เบบี้
เป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่แต่เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านตัว
ผู้ใหญ่ แต่
นี่เป็น
จริงมา
แต่ผู้ใหญ่บ้านเอากำนันนี่
กำนัน
<laughs> กำนันนะ
กำนันแต่เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านตัวจริงมา
ฮอตเก้าเก้าเก้าพี่เขาถึงน้องน้องน้องก็ถึงหน้าบ้าน
น้องก็ถึง
อ่า เดี๋ยวเปิดตัวผู้ใหญ่บ้าน
มานี่ยังไงลูก
วันนี้เลยนะ
มันได้ใช้มันได้ใช้อะไร
<laughs> วันนี้จะใช้ทุกวันเหรอ
น่าจะดูวัน
โอ้
เออ
ใช่แล้วแล้วโมเน่ทำงานเหนื่อยไหมคะลูก
ตำหนิ
ทำงานเหนื่อยไหมนะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดเดียว
โอ้
โอ้
เก่งมากจะได้ค่าเทอมอินเตอร์แล้วลูกอีกนิดเดียวนะ ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วอ่ะตัวนี้นะคะ ก็รอบที่แล้ว เราปิดตะกร้าไปก่อนแล้วก็หยุดกันไปก่อนเพราะมันหมด
เป็นหมดของส่งไม่ทัน
ทั้งตัวน้ำยาซักผ้าแล้วก็ตัวนี้ วันนี้ใครพลาดรอบก่อนเมื่อช่วงต้นเดือน ก็คือสามารถที่จะเอาได้นะคะ ก็เป็นหัวเชื้อเซรั่มเลยสำหรับตัววิตซีแอนอีนะคะ ผสมทองคำแล้วก็ตัวมะเขือเทศสามสี
ใช
ก็เข้ม่ข้นมากใช้ไม่ต้องเยอะ แล้วผสมกับโลชั่นเราได้ใช้หลังอาบน้ำตัวนี้น้องเบียร์คนท้องครูเบียร์เจนนี่ก็
ใช่ไปถามหมอมาแล
เจนนี่ใช้
รีวิว
้ว
แล้วก็
ตะกร้าแตกมาก
มีล่าสุดมีคนมารีวิวว่าเขาเป็นอ่าแตกลายแล้วก็ลายรอยแตกลายเนี่ยจาง
เออ
ดังนั้นใครที่มีปัญหารอยแตกลายนะคะ ก้นลายตาตุ่มด้านข้อศอกด้านอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญบอกเลยว่า
เดี๋ยวมาแม่ทำไมมา
เธอแตกลายหายในราคา เจ็ดสิบเก้า บาท
เออ
เลิศมาก
แตกลายหายในราคา เจ็ดสิบเก้า บาท และที่สำคัญวันนี้ใครกด สิบ ห่อนะคะ ทุกคนลองกด สิบ ห่อว่าได้ราคาเท่าไหร่
เมื่อกี้
กดสิบ
อืม
มีคนกดได้สามร้อยสิบสามบาท
ห่อว่าได้ ใช่ บางคนกดได้ซองละ สามสิบเอ็ดบาทนะ
ใช
ต้อ่งใส่แล้วล่ะแต่มันเจ็บอีกเออ
คือถูกมากเลยผลิตยังไม่ได้ราคานี้เลย เพราะว่าวันนี้มีคูปองด้วยนะคะ ลองกด สิบ ห่อดูว่าจะตกอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วด้วย
ใช
เข้าหน้าห่นาวแล้วด้วย สต็อกไว้เลย สิบ ห่อหารกับเพื่อนหรือเอาไปขายต่อได้เลยนะคะ ตอนนี้
จริง แล้วก็คือเป็นไม่ต้องใช้เยอะ มันเป็นเนื้อเจลลี่เลยไม่ต้องใช้เยอะเลยทุกคนใช้แค่นิดเดียวผสมไปได้ รอบก่อนใครลองแล้วติดใจวันนี้ตุนได้หรือรอบก่อนเฮ้ยแบบยังไม่ได้ลองพลาดตะกร้าหมดก่อน
ตะกร้าหมดก่อน
ก็คือสั่งวันนี้ได้นะราคาดีเหมือนกัน
มารอบที่แล้วอ่ะตะกร้าหมด วันนี้ก็เลยบอกมีคนเรียกร้อง
ขออีกแล้วเออน้ำ
คนเรียกร้องเรามาทำแคมเปญกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
น้ำยาซักพงซักผ้าเขาวันนั้นหมดกันหมดทุกอย่าง
น้ำยาซักผ้าเราแบบเหมือนถือขึ้นแล้วหมดเลย
แป๊บเดียว
มันถือขึ้นแล้วหมดเลย
ไม่ได้เดี๋ยวต้องแค่จุ่มๆทายให้
หมดไวมาก
ใช่
แม่ถ้าเทมันจะหก
ตอนนี้นะคะสามห่อเหลือร้อยเก้าสิบห้าบาท
ฮะ
เออ
ทุกคน
ห้าห่อเหลือสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
สามห่อเหลือร้อยเก้าสิบห้าบาท
ร้อยเก้าสิบห้า
อืม
ทุกคนลองเข้าไปกดสามห่อนะคะ เหลือร้อยเก้าสิบห้าบาท
มาแม่นะมา
ห้าห่อเหลือ
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวทายแม่นะ
ห้าห่อเหลือสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ตกห่อละประมาณ สี่สิบห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าถ้าสิบห่อเนี่ยตกอยู่ห่อประมาณสามสิบบาทหรือถึงสี่สิบบาทนะคะ
กระจายแม่นะ ใช้แค่นี้พอใช้นิดเดียว
ตอนนี้สิบห่อสี่ร้อยสิบสามบาทแม่
แล้วซึมไวมากทุกคนตัวเนื้อเจลลี่ตัวเนื้อเซรั่มเขาจะแตกตัวเป็นน้ำมาเป็นเจลลี่ก่อนแล้วพอเราเราเหมือนเราทาปุ๊บจะแตกตัวเป็นน้ำซึมไวนะคะตัวนี้
ใช่
สำหรับคนที่แบบดำกรรมพันธุ์ได้ปะพูดได้ปะ
ดำพูดได้
เออแบบ
อย่าพูดแค่อันนั้น
เอออันนั้นคืออะไรไม่รู้
ขออาบอกแต่ดำแดดดำด้านดำกรรมพันธุ์นะคะ
อ๋อ เออ
ใครที่อยากฟื้นฟูผิวนะคะ
เห็นปะ
แบบรวดเร็วเงี้ย
ซึมแล้วแล้วกลิ่นหอมด้วยอ่า
ใครอยากฟื้นฟูผิวแบบรวดเร็วสามารถกดไปใช้ได้เลยในราคาแค่เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ในราคาแค่เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ
ได้แม่น่ะ
ลองกดสิบห่อ แต่สิบห่อคุ้ม
อืมอืม
คุ้มมากวันนี้
สิบห่อบางคนได้สามสิบบาท
สิบห่อคุ้ม ห่อห่อเดียวเท่าไหร่ห่อเดียวเท่าไหร่
ห่อเดียวตอนนี้
ห่อเดียวเจ็ดสิบเก้าค่ะ
จะ
ห่อเดียวเจ็ดเก้าวันนี้โปรแรงมากจากห้าร้อยเก้าสิบวันนี้เจ็ดสิบเก้าบาทใครจะแบบจะตุนจะไปใช้กับแบ่งเพื่อนแบ่งพี่แบ่งน้องก็เอายกไปเลย
และส่งฟรี ใช่ แต่จริงๆเฟิร์นอะเชียร์สิบห่อ
เออเมย์ก็เชียร์สิบห่อ
เพราะว่าเมื่อกี้สิบห่อมีคนได้สามสิบ สามสิบเอ็ดบาท
โอ้โห
มันคุ้มกดสิบห่อแล้วไปหารกับเพื่อนคุ้มกว่านะคะ
คุ้มมากทุกคน
เออ
ขายต่อได้ด้วย ขายต่อในราคาเจ็ดเก้าก็ยังกำไรอยู่นะ
ตัวนี้คือทุกคนไม่ต้องพูดอะไรเยอะหนึ่งหมื่นกว่าคนตอนนี้เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านมาล้านใจผู้ใหญ่บ้านมาเปิดตัวเนี่ย
ขอร้านใจขอส่งไปให้ผู้ใหญ่บ้านหน่อยว่าน้องโมเน่ทำหาแล้ว
ขอล้านใจ เออคนไม่ถามมาหลายรอบแล้วเนี่ย
หลายรอบแล้วผู้ใหญ่บ้าน
อ่ะล้านใจนะตัวนี้คือจะบอกว่าไงลืมแล้วอืมไปถาม
วิตามินซีดี
เออไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้จะพูดอะไร
จะพูดว่า
<laughs> ลืมแล้วอ่ะ
มีลูกค้ารีวิวว่าใช้ดีมากซื้อมาสามรอบแล้วใช
อ๋อจะบอกว่าตะกร้าเขาแตกอยู่แล้ว
่
ตะกร้าแตกมากแล้วก็รีวิวเยอะมากจริงๆใครที่สำหรับเออมองหาสินค้าผลิตภัณฑ์ที่อยากจะให้ตัวเองแบบว่าสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบำรุงผิวอะไรกัน
ออร่าขึ้นสว่างขึ้น
ถูกก็ ดูได้ในตะกร้าเลยเผื่อเป็นลูกค้าใหม่จริงๆบางทีฟังเราอาจจะงงว่าเฮ้ยแบบจริงหรือเปล่าอะไรอ่านรีวิวเลยตะกร้าเขาแตกมากอยู่แล้วอืม
นะคะ คือตัวนี้ปกติเราขายขั้นต่ำก็คือวันละประมาณหมื่นบ้านนะคะ แล้วก็วันนั้นมาของเมย์แล้วแป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมดเราก็เลยอ่ะมาตั้ง
มาใหม่
มามาคุยกันว่าเฮ้ยเราเรามาทำแคมเปญใหม่ดีกว่า สิบเอ็ดสิบเอ็ด
อืม
เพราะว่าจะได้คูปองด้วยและที่สำคัญนะคะ ได้ส่งฟรีทุกบ้านนะคะ ส่งฟรีทุกบ้านนะคะ
วันนี้ทางแบรนด์ลดให้แล้วก็มีคูปองช่องเมย์แล้วก็คูปองเที่ยงอีก
ลด โห
ลดเยอะมาก
ใช่เยอะมากนะคะ
วันนี้เราได้กันสามสิบบาท
ฮะ
ก็จะมีบางคนเขาได้กันสามสิบสี่สิบบาทไปกินน้ำเอานมไหม
ทุกคนตอนนี้อยู่ที่
เอานมไหม
ใครได้เจ็ดสิบเก้าบาท แต่ว่าได้ส่งฟรีทุกบ้านนะคะ ตั้งแต่ห่อแรกเลย แต่ถ้าอยากคุ้มให้กดสิบห่อขึ้นไป ถ้าอยากคุ้มให้กดสิบห่อขึ้นไป สิบห่อมันจะอยู่ที่ราคาสามสิบบาทถึงสี่สิบบาทนะคะ
อันนี้ของใคร อันใหม่เหรอ
แนะนำให้กดสิบห่อขึ้นไป ตอนนี้ฮอตไปเท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้หกร้อยกว่าแล้วค่ะจะเจ็ดร้อยบ้านแล้วทุก
อุ้ย
อะ
เจ็ดร้อยบ้านแล้วนะคะ
คน
ดังนั้นครบเก้าเก้าเก้าเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เข้ามา
ทางนี้ได้นะของเด็ก ใช่
ผู้ใหญ่อยู่ไหนเนาะแป๊บหนึ่งนะ
รอก่อนร้านใจค่ะพี่ๆตอนนี้อีกนิดเดียวร้านใจ
สิบห่อตกอยู่ที่สี่ร้อยสิบสามบาท
ฮอตไม่ไหว อืมเฮ้ยสิบห่อก็สี่สิบกว่าบาทอะซื้อไปได้ใช้ได้ทั้งปีเลยมั้งแม่
โอ้
รับโปรทีเดียว สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ใช้ได้ทั้งปีเหมือนเปลี่ยนไม่รู้ดำแดดดำกรรมพันธุ์ดำด้านเลยก็ใช้ไปเลยจ้ะแม่
อืมลูกค้าบอกสั่งแล้วค่ะสิบถุงกลับมาตุนซ้ำค่ะวันนี้
ใช่ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ใช้อยู่แล้วนะคะ เฟิร์นแนะนำให้ใช้สิบถุงค่ะ ให้ใช้สิบถุงนะคะ เพราะว่าสิบถุงตอนเนี้ย อ่ะ ลองดูดีกว่าว่าสิบถุงกดได้กันคนละเท่าไหร่ สิบถุงใครกดได้เท่าไหร่บ้าง ลองลองพิมพ์มาให้ดูหน่อย
เออ
เพราะว่าบางคนได้สามสิบ สามร้อยกว่าบาท บางคนได้สี่ร้อยกว่าบาทเงี้ย แล้วแต่คนเลย
กระจกให้ลูกหน่อย
แล้วแต่คนเลยนะคะ
เดี๋ยวกระจกให้นะ จะได้เวลาแต่งไปจะได้ไม่เข้มเกินไป รอเจอผู้ใหญ่บ้านกด รอเจอผู้ใหญ่บ้าน เจอโมเน่ โมเน่กดหนึ่งเลย กดหนึ่งเร่งเลย เขาดูไลฟ์อยู่แน่
โมเน่เร่งเลยค่ะ
เขาจะได้เหยียบมาเลย
บอก มาเร็วๆ
มามา มามาเร็ว
โมเน่เร่ง
เร็วมา มาเร็ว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 มานะ
ผู้ใหญ่บ้านจะเก้าร้อยบ้านและจะพันบ้านแล้วผู้ใหญ่บ้าน
เอาบอกมาเร็วๆก่อน มาเร็วๆโมเน่รออยู่
โมเน่ทุ่มเทการทาหน้ามากตอนนี้
พี่เฟิร์นซื้อของเปย์หลานช่ำเออมา มาดูหน้าเดี๋ยวเอาแบบไม่ต้องเข้มไปนะลูก
โมเน่ดูหน้าหน่อยลูก
เออ ผู้ใหญ่บ้านมา
อือหือไอ้เหี้ย
เขาชื่อพี่บิ๊กใช่ไหม
ชื่อพี่บิ๊ก ชื่อพี่บิ๊ก
อ่า พี่บิ๊ก
พี่บิ๊กชอบขึ้นศาล
เออ เหมือนกันเลยอยู่ด้วยกันได้เลยเรา
บอกพี่บิ๊กเร็ว
พี่บิ๊กเร็วๆหน่อยเพราะว่าก่อนรอพี่บิ๊กถ้าตะกร้านี้ครบเก้าเก้าเก้านะคะ
เร็วเร็ว
หมดอีกนะวันนี้ไม่รู้ว่าจะหมดตรงใครนะ วันนี้ใครซื้อกันให้ทันนะ
วันนี้ซื้อกันให้ทันไม่รู้หมดใคร
เออ ไม่รู้หมดตรงไหนไม่รู้หมดตรงกี่โมงเดี๋ยวไปตัวอื่น
ไม่รู้หมดตรงไหน
ๆมีมองกระจกนะเวลาแต่งหน้าเนี่ย
คนนี้แน่ๆ
คนนั้น
แม่ก็เลยบอกว่าให้นั่งให้มันเรียบร้อย เออ ใช่ทำคนนะเราไม่ได้
ถ้ากด อ่า เราจะให้ถึงแค่เก้าเก้าเก้า
เอา ตรงนี้มันยังไม่มีเลยดูจิ
แล้วเราจะเอาตะกร้าลงนะคะ
นี่ดูจิ
อ่า เต้ยเตรียมน้ำยาซักผ้าให้หน่อยเปิดลังไว้เลย
ดูจิดูจิอ่ะแม่ดูกระจก
ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตแปดร้อยหกสิบ
เอาออกนะ ออกไหม
ฮะ
กว่าบ้านแล้ว
จะเก้าร้อย
บิ๊กไอ
ถ้าครบเก้าเก้าเก้า
แล้ว
เราเอาลงเลยนะคะ
ครับ
มีหยิบอยู่ไหน
ดังนั้นอยู่ที่ว่าใครจะกดทันเพราะว่าวันนี้เราให้ส่งฟรีทุกบ้านนะคะ
ใช่
และสิบห่อเราให้อยู่ที่บางคนได้สามร้อย บางคนได้สี่ร้อยตกอยู่ห่อละ
ขอป้าเฟิร์นดีกว่า
สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะ
แม่ขอป้าเฟิร์นให้หนูได้ไหม
ถ้าครบเก้าเก้าเก้าเราเอาลงทันทีนะคะ
ได้ไหม เอาไหมโอเค ขอป้าเฟิร์นให้หนูกับน้อง อันนี้ให้หนูแล้วก็อันนี้ให้น้อง โอเคปะนี่เราเปิดไปแล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวเราเล่นอันนี้ก่อน อันนี้เราเก็บไว้เพราะเดี๋ยวมันหมดอีก เราก็ไม่มีเล่นเลยนะ
อ๋อ
อันนี้เราป้าเฟิร์นเล่นได้ค่ะป้าเฟิร์นให้เล่น
อุ๊ยได้อีกแค่
ตอนนี้เก้าร้อยสิบเอ็ดบ้านแล้วค่ะ
อันนี้ให้ให้เป็นกิฟต์น้องโมนี่
ว้าว
อุ๊ย
เออ
แม่พี่ขอได้ไหม
ได้ค่ะแต่แม่ติดกิ๊บก่อนเดี๋ยวผมเข้าตาหนู
อันนี้ซื้อกิฟมาให้ ตอนนี้เหลือ เก้าร้อยยี่สิบสี่ บ้านแล้วนะคะ
แต่ผมเข้าตาโมโน่อีก
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวตะกร้าลงใครกดทันคือทันนะคะ ใครกดไม่ทันเราเอาตะกร้าลงเลยนะคะ เพราะปกติเราขายอยู่ที่ต่างประเทศ ห้าร้อยเก้าสิบ อยู่ที่ประเทศไทยขาย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แล้วก็มาจัดแคมเปญต่างๆ เหลือ เจ็ดสิบเก้า บาท แต่ไม่ได้ส่งฟรี แต่วันนี้สำหรับไลฟ์น้องโมเน่กับพี่เมย์นะคะ เหลือแค่ เจ็ดสิบเก้า พร้อมส่งฟรี
อีกห้าสิบคนอะ
อีก ห้าสิบ บ้าน
อีกห้าสิบบ้านค่ะ
อีกห้าสิบบ้านนะคะจบ
เดี๋ยวไปตัวอื่น รีบกดให้ทัน รีบมารีบกดรีบรับ
จะจบอยู่ที่ใคร จะจบอยู่ที่ใคร
เราจะคือถ้าเรารีบเราเร่งจริงๆ เราใช้เพียวๆได้หลังอาบน้ำลงเลย แต่ถ้าเรามีตัวแบบว่าตัวที่เราใช้อยู่แล้วผสมได้
ใช่
ผสมใช้ได้นะครับ แบบเหมือนกับว่าเพิ่มความเข้ม
แต่ถ้าอยากเห็นผลเร็วอะน้องเมย์ ถ้าอยากเห็นผลเร็วบูสเร็วๆเลยก็คือต้องใช้เพียวๆหลังอาบน้ำนะคะ
บูส เออ โอ้โห
ห้ามผสมกับครีมอื่นเลย
เออ
อันนั้นจะเห็นผลเร็ว และเห็นผลแบบชัดเจนมากๆ บางคนเอาไปผสมครีม อาจจะช้าแต่ว่าบางทีอะเราปรับราคาให้เหลือ เจ็ดสิบเก้า บาท เหลือ สามสิบบาท เหลือ สี่สิบบาทเนี่ยเพราะว่าอยากให้ไปใช้แบบ
คืออยากให้เอาไปใช้กัน
เยอะๆ ไปบูสผิวเยอะๆ จะได้แบบไม่เสียดาย ไม่เสียดายนะคะ
เออ
อุ้ยตอนนี้เก้าเก้าแล้วเราเอาลงไหม
ตอนนี้เก้าเก้าเก้าแล้วค่ะ ขึ้นฮอตเก้า
เออฮอต
อ่ะเราเอา
เก้าเก้าแล
เดี๋ยวหมดนะ
ลงดีกว่าน้องเมย์ใครไม่ทันคือไม่ทันนะ
้ว
ใครไม่ทันคือไม่ทัน อ่ะ ต่อไปนะคะ นี่เลย
โอ้ยอยากเปิดน้ำยาซักผ้าสักแป๊บนึงได้ป่ะ
มีแต่คนถามหา
ได้
เออ
น่า
น้ำยาซัก
ขอ
น่าจะได้
ผ้าวัน
น้ำยาซักผ้า
น่าจะ
นี้
ทุกคนตั้งสตินะ
ได้แป๊บเดียว
ทุกคนตั้งสตินะ
อ่ะเอาอ้อมไปทางนี้ได้ไหมให้น้องเมย์ถือ
หนึ่งหมื่นคนตั้งสตินะ วันนี้น้ำยาซักผ้าสิบวันนี้มาให้กดแล้ว เธอรู้ไหม ฉันยังกดเลย
เมย์กดมาใช้เห็นหน้าบ้าน
คือขึ้นฮอตตั้งแต่ยังไม่โชว์ตะกร้า
เมื่อวานแกะกับแม่บ้านเมื่อวานบิ๊กคลีนนิ่งบ้าน
เห็นหน้าบ้าน
ก็คือได้แกะกันแล้ว เออจากโปรที่แล้วอ่ะ
อันนี้คือ น้ำยาซักผ้า
ว้าว
อย่า อย่าเพิ่งปักตะกร้านะคะเพราะว่า
โอเคได้ได้
มาแล้ว เธอ
อย่าเพิ่งปัก
เธอใจเย็นนะ
อย่าเพิ่งปักเท่ากับปัก
เท่ากับปาก
ขึ้นฮอตไปแล้วเรียบร้อย
เธอหนึ่งห่อเท่าไหร่ไม่รู้ แต่วันนี้แนะนำให้ยกลังเท่าไหร่พี่เฟิร์น
ยกลังอ่ะ ยกลังปกติมัน สามพันเก้าร้อย บาท แต่วันเนี้ยเรามาขายเรา เราคุยกับเมย์ไว้แล้วว่าเราจะทำแคมเปญกัน
แล้วหอมมากลูกค้ามีกะมีบอกเลยน้ำยาซักผ้าหอมที่สุดหอมมาก
นะ
เอาไปหมดนี่เลยหมดนี่
หอมมาก
สิบห่อ
เนี่ย
เอาไปแค่
ไม่เป็น
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต่มีคูปองเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทมั้ง เฟิร์นไม่แน่ใจ
ไม่เป็นไรค่ะ แม่ชอบให้มันเลอะ
ตอนนี้
สิบห่อบางคนได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่ไหม
เพราะมันน่ารักดีไง ตอนเหลือ
ใช่ค่ะ ลูกค้าบอกสิบถุงได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อ่ะทุกคนรีบกดที่ตะกร้าค่ะ
หมื่นคนลองดูนะหนึ่งหมื่นคนจะหมดที่คนไหน รอบที่แล้ว มันไม่ได้จริงๆ
ฮอตสี่ร้อยแล้ว
ฮะ
ฮอตห้าร้อยแล้ว
จะห้าร้อยแล้วเธอเธอจำได้ใช่ไหม
ฮอตไวมาก
ใคร ใครจำอะไรที่แล้วได้ แม่สวยทุกตรงเลย
แม่สวยทุกตัว
เนี่ย
น้ำยาซักผ้านะคะ
เออ แล้วกลิ่นอิงลิชแพร
English Pear เป็น
แล้วหอมมาก หอมติดเสื้อผ้า หอมแบบน้ำยาซักผ้า เหมือนได้ปรับผ้านุ่มไปด้วยเออแบบ
ใช่มันเป็น all in one นะคะ ก็คือถุงเนี้ย
เออเหมือน
แปดร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ถุงใหญ่มาก แปด อุ๊ยเก้าเก้าเก้า
เออ
ไปแล้วเมย์
ตอนนี้ฮอตเก้าเก้าเก้าแล้ว
ไม่รู้หมดที่ใครไม่รู้ อันนี้ยกให้อีกรอบหนึ่ง แล้วมันน่าใช้จริง ขอร้อง ขอร้อง อย่าพลาดโปรนี้ เพราะรอบที่แล้วฉันเล้าหรือขออีกสามสิบวิเขาก็ยังไม่ให้
เขาไม่ให้
คุณพี่เฟิร์นขอต่อยี่สิบวิก็ไม่ให้
ก็ไม่ให้และ
ขอร้อง
แล้ววันนี้ไลฟ์ของน้องเมย์คือได้ส่งฟรี
เออ
มีส่วนลดด้วยนะ
เออแล้วหนูให้คูปองหนู
ไลฟ์ของน้องเมย์ได้ส่งฟรี
ได้ร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดเก้าเหรอ
ฮะ
เฮ้ย กด
รีบกดรีบจิ้มเลยทุกคนสิบลัง
สิบลัง บ้านฉันสิบลังแจกแม่มงแม่บ้านแจกตั้งแต่โน่นปากใต้ยันระยอง
ได้ร้อยแปด ทิชชู่
อันนี้สู้นะเอาแบบ
แป๊บหนึ่งนะคะ เหมือนเขาจะปรับ
เหมือนเขาจะหมดหรอ
ได้เขาถามว่าได้กี่ถุงคะ
สิบถุง
สิบถุง
สิบถุงสิบถุงเอายกไปเลยอย่ามาซื้ออย่างนี้แกล้งๆอย่าแกล้งยก
ค่ะ
มีใครได้ร้อยเจ็ดเก้าไหมอ่ะ
ลัง
เนี่ยเขาได้ร้อยเจ็ดเก้ากันเต็มเลย
คือ
ใช่
อ่ะ
ใครที่ได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าเท่ากับได้
ใช่ร้อยเจ็ด
โมเน่ได้เท่าไหร่นี่ของโมเน่
หนึ่งถุงแค่ ถ้าใครได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าเท่ากับหนึ่งถุงแค่สิบเจ็ดบาท
เดี๋ยวนิ่งๆเอาไว้โมเน่จะเอา เอาปะ
ถ้าใครได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าเท่ากับหนึ่งถุงสิบ
เขาบอกว่าอันเก่า อัน
ร้อยเจ็ด
สิบเจ็ด
เก่าโดน
เก้าส่งฟรี
บาท
ยกเลิก วันนี้ไม่ยกเลิกค่ะ
ตอนนี้ส่งฟรีไม่ยกเลิกค่ะ เพราะว่าสต็อกไว้แล้ว สต็อกไว้เท่าที่มีนะคะ ไม่มีการยกเลิกค่ะ
ได้ร้อยเจ็ดสิบห้า
เดี๋ยวหนูขอเปิดเดี๋ยวถ้าหมดแล้วหนูขอให้เผื่อให้หนูสามนาทีด้วยนะเผื่อบางคนมือใหม่
โอเค
เก้าเก้าเก้าแล้วค่ะ
ซื้อไม่เป็น
ฮะ
เจ็ดห่อเก้า
เก้าเก้าเก้าแล้ว
เก้าเก้าเก้า
เหลือ
เก้า
มาแล้ว
แค่คนกดยืนยันนะคะ เพราะว่าตอนนี้น่าจะเหลืออีกแค่ไม่ถึงหนึ่งร้อยบ้าน เหลือแค่ไม่ถึงหนึ่งร้อยบ้านนะคะ
จับเวลาหน่อยเดี๋ยวไม่ทันขอจับเวลามาขอพี่เฟิร์นขอห้านาทีเลยได้ไหม
ห้าเลยเหรอได้อ่ะห้านาที
ค้างห้านาทีเลย
ดี
แต่ถ้าหมดก็จะเพิ่มให้นะคะ
ค้างห้านาทีเลย เออเออ
งั้นให้แค่ห้านาทีนะคะสำหรับน้ำยาซักผ้า
ขอ iPad มาเลยนะพ่อ
บางคนได้ หมดนี่นะคะ ที่ทุกคนได้ไปก็คือหนึ่งลังสิบห่อในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ
อืมลูกค้าถามว่ากลิ่นหอมประมาณไหน
เออ
คะ
English Pear เลยค่ะกลิ่นเป็นกลิ่น
อืม
English Pear นะคะ
หอม หอมได้ทุกคนหอมจริงๆหอมแบบหอมจริงๆอันนี้คือถ้ามันฉุนหรือมันไม่หอมมีจะแบบบอกแต่ว่าเธอยืนยันดิเธอลองอ่านตะกร้าเขาดูหอมแบบน้ำหอมแพงหอมแบบผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หอมแบบได้ทุกโอกาสหอมแบบเพื่อนข้างๆจะถามว่ากลิ่น
รีวิวเยอะมาก
กลิ่น
เสื้อผ้าอะไรอ่ะ
คือไม่ต้องฉีดน้ำหอม
ไม่ฉุนเนี่ยเอาจมูกดมไปในรูเนี่ยก็ยังไม่ฉุนเลยหอมอ่อนๆแบบดู
เป็นน้ำยาซักผ้าบวกผ้านุ่มนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่คนกลัวเรายกเลิก
เออ
ใช่
จริงเนี่ยพิมพ์มาเธออย่าไปยกเลิกเขาเลย
ไม่ไม่ไม่ยกเลิกเพราะว่าตอนนี้สต็อกไว้ให้แล้ว
เออ
ใช่แล้ว
ตอนนี้
ตายแล้วยอดเร็วมากขอจับเวลาขอห้านาที
ขอแค่ห้า
เต้น
ลูกค้า
นาที
ในโทรศัพท์
กดนะ
นะคะ
เมื่อกี้โทรศัพท์แช่ไป
ให้แค่ห้านาทีนะคะในการยืนยันนะคะเพราะว่าวันนี้ได้ถูกไม่พอได้ส่งฟรีอีก
บนตักบนตัก โทรศัพท์พี่
บางคนได้ตกห่อละสิบเจ็ดบาท บางคนได้ตกห่อละสิบเจ็ดบาท ก็คือ
เหลืออีกสี่นาทีจ้ะ
เหลืออีกสี่นาทีหมดเนี่ย หมดนี่นะคะ ที่ได้ไปลังหนึ่งอะลังละร้อยเก้าสิบเก้าคือหมดเลยนะคะ
รู้รหัสโทรศัพท์
จาก จากสามร้อยเก้าสิบเหลือ
จะจับดังบิ๊กอยู่
ร้อยเก้าสิบเก้านะคะ
ใช
ให้
คุ้มม
่
แค่ห้านาที
าก
ให้แค่ห้านาทีนะคะ
ร้านใจหรือยังร้านใจด้วยนะใครไม่ใครซื้อไปแล้วร้านใจด้วยนะเปิดตัวผู้ใหญ่บ้าน
แล้ว
เจ็ดแสนเก้าแล้วค่ะตอนนี้ร้านใจอีกไม่นาน
ฮะ ร้านใจผู้ใหญ่บ้านมาเร็วๆ
เอามาแม่ป้อนให้มาลูกมา
ใช่ตัวนี้ซักสะอาดนะคะขจัดคราบได้หมดจดเลยนะแล้วก็ใช้กับผ้าสีได้
คือแต่ต้องแช่แช่แช่ทิ้งไว้นิดนึง
อืม
แช่ทิ้งไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ทั้งหมดคือทุกคนได้ไปทั้งหมดนะคะ
สิบ
ได้ไป
สิบ
ห่อ
ทั้งหมด
ห่อ
สิบห่อ
อร่อยไหม
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือแค่เจ็ดสิบบ้าน จะเหลือแค่เจ็ดสิบบ้านนะคะ
โอ้โหเร็วมากเลย ยอดเร็วมากเลยแกเอ้ยเท่าไหร่เหลือ
เอาเอาเอาเท่านี้ก่อน
เหลือห้าสิบห้าแล้วค่ะ
สามนาที
ฮะ
เหลือห้าสิบห้าแล้วค่ะ
เหลือห้าสิบห้าบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
มาป่ะป่ะ
ห้าสิบบ้าน
สี่สิบห้า
เหลือห้าสิบบ้าน อุ้ย
สามสิบค่ะ
เหลือสามสิบบ้าน
ไวมาก
อ่ะเดี๋ยวขอพูดเรื่องน้ำยาซักผ้านิดนึงนะคะ น้ำยาซักผ้าแบรนด์ อี เอ็ม นะคะ เป็นกลิ่น English Pear นะคะ แปดร้อย มิลลิลิตร นะคะ ถุงหนึ่งเกือบหนึ่งกิโลนะคะ จากปกติ สามร้อยเก้าสิบบาท วันนี้เรามาขายอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า บาท ก็คือตกห่อละเก้าบาท
หมดแล้วค่ะ
เอ้ย
เอา
ตกห่อละ สิบเก้าบาท
แต่เวลายังไม่หมดเลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ให้อีดักทำไม
หมดหมดสต็อกแล้ว
เก้าหมดแล้ว
ขอขออีก ขออีกหนึ่งร้อย
หมดสต็อก
มึงเวลายังไม่หมดก็บอกว่าให้นับเวลาขอให้ลูกค้ากูบ้างเออ
อ่ะ ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันขึ้นมาให้หน่อย
อ่ะโหไม่ทันกันเต็มเลย
ใครไม่ทันพิมพ์แต่วันนี้มีคูปองด้วย
เวลายังเหลือแต่ของหมดคือกูงงมาก
อ่ะหยุดเวลาให้
อ่ะหยุด
วัน
เติม
เวลา
นี้มี
ก่อนแป๊บนึง
หยุดก่อน
วันนี้มีคูปองด้วยนะคะ
พี่เฟิร์นให้ให้ลูกค้าหนูซื้อหน่อยเขาซื้อไม่ทันจริงๆ
โอเค
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
เขาบอกว่าหมด
โอเค
ไม่ทันเยอะมาก
อ่ะ
รอก่อนนะ
ปักตะกร้าเลยค่ะ เพิ่มแล้ว
อ่ะเพิ่ม
อ่ามาแล้วค่ะทุกคน
ต่อเวลาเลยเนี่ยเอานับต่อนะนับต่อนะ
ตอนนี้จะมีคูปองเหลือห่อละ สิบเจ็ด บาทนะคะ เหลือห่อละ สิบเจ็ด บาทนะคะ ตอนนี้มีคูปองเหลือห่อละ สิบเจ็ด บาท
สิบห่อขอโทษนะสิบห่อเนี่ยได้สิบ
หมดอีกแล้วเหรอ
เพิ่มร้อยหนึ่ง
ถุง สิบถุงร้อยเก้าเก้าแม่
ไม่เดี๋ยวให้เพิ่มให้หมดเลย
ใช่ แต่ว่ามีคูปองเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
สิบถุงนะร้อยเก้าเก้านะ
เหลือห้าสอง
ว้าย
หนึ่งหนึ่งถุงกี่
เอาเลยคุณแม่
มล คะอันนี้
หนึ่งถุง
แปดร้อยค่ะ
แปดร้อยคุ้มมากทุกคน
หมดอีกแล้วเหรอคะ
ยังยังได้อยู่นะ
เหลืออีกสองนาทีเอาไปขอคน
คนที่ได้ค่าคนที่เสียค่าส่งไม่รู้นะ เพราะวันนี้ปรับส่งฟรีมาหมดเลย
ใช่
อืม
วันนี้ปรับส่งฟรีมาหมดเลย ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ
แป๊บนึง
เช็คเช็คไม่รู้เวลาฉันเหลือหนึ่งนาทีสี่สิบ
ต้องเช็ค อ่ะให้อีกหนึ่งนาทีสี่สิบ
<laughs> ลูกค้าเดี๋ยว
ให้อีกหนึ่งนาทีสี่สิบ
ลูกค้ารีบกดขอร้อง
นี่ไม่ใช่
ตอนนี้หนึ่งหมื่นคนก็คือหนึ่งหมื่นบ้านแกล้ง
ช่องพี่
อ่ะหนึ่งหมื่นคน
ๆน้ำยาซักผ้า
อ่ะหนึ่งหมื่นคนกดไปคนละลังเลย
น้ำยาซักผ้ายกโปรเลยหนึ่งลังมีสิบห่อ
อืม
ลูกค้า